วัตถุมงคลอะไรก็ตามนะต้องมีพิธีปลุกเสก ถ้าไม่ปลุกเสกมันก็คือ อะไรสักชิ้นหนึ่งที่ไม่มีค่าเลย แต่เพื่อนบูชามานะ ผมจะได้เงินเพื่อนๆจริงๆครับนะฮะ สวัสดีครับ ก็พบกับ นิตยสารแม่นาคนะครับในรูปแบบของ YouTube Channel นะฮะ คลิปนี้เป็นเรื่องราวของวัตถุมงคล ธาตุกายสิทธิ์ของท่านอาจารย์ต่อ บ้านมนตรานะครับอาจารย์คารวาส หัวใจคุณธรรมนะฮะ เป็นคนหนุ่มไฟแรงนะครับ วัตถุมงคลธาตุกายสิทธิ์เนี่ยคำว่าธาตุกายสิทธิ์ก็หมายความว่า อำนาจพุทธคุณ เกิดขึ้นเอง แม้ว่ายังไม่ปลุกเสกก็ตามนะครับ ผมเนี่ยเป็นเด็กต่างจังหวัดเด็กนอกนะฮะเด็กนอกเต็มๆเลยนะฮะคือบ้านนอกเนี่ย ฉะนั้นจึงมีความคุ้นเคยกับพวกที่เรียกกันว่าคนที่อยู่กรุงเทพเนี่ยอาจจะ ไม่เคยได้สัมผัสนะฮะ แต่เด็กบ้านนอกอย่างผมเนี่ยได้สัมผัสกับสิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้แต่มันก็เป็นไปแล้ว อาทิตย์หน้าเนี่ยท่านอาจารย์ต่อจะเดินทางไปประเทศฮ่องกงนะฮะเอาวัตถุของบ้านมนตรานะฮะวัตถุมงคลธาตุกายสิทธิ์นะครับ ไปปลุกเสกที่ฮ่องกงนะฮะท่านรู้จักกับซินแสดังระดับเบอร์หนึ่งของฮ่องกงนะฮะก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเพื่อนๆในช่องของเจ้าพระยาชาแนลนะครับแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาของท่านอาจารย์ต่อนะครับว่า วัตถุมงคลที่เพื่อเราบูชาไปเนี่ย มีอำนาจพุทธคุณแน่นอนเพราะว่า อาจารย์คารวาสเบอร์หนึ่งของฮ่องกง เมตตาปลุกเสกให้อาจารย์ต่อนะครับมีความรู้จักกันดีถ้าเป็นคนอื่นไปปลุกเสกเนี่ยค่าใช้จ่ายเป็นแสนนะครับ ก็โอเคนะความรู้สึกลึกๆอ่ะ ก็บอกตรงๆว่าค่อนข้างอิจฉาอาจารย์ต่อ ทำไมผมพูดอย่างนั้นนะ คือแกนั่งเครื่องบินเป็นว่าเล่นนะเพราะว่าลูกชายของอาจารย์ต่อก็ทำธุรกิจ เกี่ยวกับพวกเอ่อโมเดลนะฮะโมเดล ก็โมเดลสวยๆนะบางทีเนี่ยก็มาถือว่าเป็นคนหนุ่มไฟแรงเป็นเด็กหนุ่มไฟแรงที่มีอนาคต มีช่องทางทำมาหากินได้อย่างเก่งมากๆนะฮะ ถ้าอาจารย์ต่อก็ไปประเภทที่เรียกว่าฮ่องกงเนี่ยอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับ ที่บอกว่าอิจฉาก็เพราะอะไรครับคือในชีวิตของผมเนี่ย การเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยมีความใฝ่ฝันใฝ่ฝันมานานแล้วด้วยตั้งแต่อยู่บ้านนอก พูดซะเต็มที่เลยนะอยู่บ้านนอกเนี่ย วันนั้นไปกราบหลวงพ่อสังวานนะฮะ ที่วัดทุ่งสามัคคีอำเภอเอ่อเดิมบางนางบวชจังหวัดเอ้ยอำเภอสามชุกนะจังหวัดสุพรรณนะฮะ หลวงพ่อสังวานเนี่ยท่านเป็นพระเกจิที่มีตาทิพย์ นะฮะผมกับท่านเนี่ยก็ไปกราบไปมีความเคารพทุกครั้งที่ไปสุพรรณต้องไปกราบหลวงพ่อสังวานนะ วิธีหนึ่งผมบอกหลวงพ่อสังวาลคือหนังสือที่พิมพ์ที่ผมทำเนี่ยคือทุกทุกเดือนนะเออทุกอาทิตย์เนี่ย ผมจะต้องเดินทางไปสมัยก่อนมันไม่มีภาพถ่ายทางส่งส่งทางไอ้พวกออนไลน์ใช่ไหมครับ ก็ต้องไปเอาฟิล์มเนี่ยนะฮะที่จังหวัดขอนแก่นนะ ที่ทำงานผมมันก็ไม่ให้ผมนั่งขับรถไปนะให้ผมนั่งเครื่องบินไปคือเร็วอะไปเช้าเย็นกลับต้องการใช้ด่วนนะฮะ ไอเราก็ต้องนั่งทุกอาทิตย์นะฮะ มันก็โอเคนะก็คุ้นเคยดีนะฮะ หลวงพ่อสังวาลบอกว่าชะตาผมขาดนะถ้าเกิดผมนั่งเครื่องบินเนี่ย ตอนนั้นหัวใจไปอยู่ที่ตะตุ่มอะ พระเกจิที่มีตาทิพย์บอกหัว ชะตาขาดนะเพราะว่านั่งเครื่องบินเนี่ย ผมบอกทางกองบกนะบอกว่าผมขอนะขอเปลี่ยนหน้าที่นะ ขับรถไปได้ไหม เขาก็บอกไม่ว่าอยากไปก็ไปขับรถ ก็โอเคนะฮะตั้งแต่นั้นต้นมาก็บอกกองบกเพราะผมไม่อยากตายที่สูงนะ ก็เล่าให้ฟังทางกองบกเขามีความเชื่อนะบอกว่าเฮ้ยหลวงพ่อสังวาลที่ท่านดูดวงแม่นนะบอกแม่นสิท่านบอกว่าผมจะตายเพราะตกเครื่องบินเนี่ยฉะนั้นคนอื่นๆนะมันจะเดือดร้อนไปด้วยนะเหมือนกับเรือล่มที่ไหนฮะที่เอ่อ เกาะสีชังอ่ะนะฮะ คนไปทำบุญที่เกาะสีชังอ่ะ เขาว่ามีคนคนเดียวครับที่ดวงขาดนะฮะชะตาถึงฆาตต้องตายเพราะ จมทะเลตกน้ำทะเลเนี่ย แต่มันทำให้คนอื่นๆอีกยี่สิบกว่าคนละรับชะตากรรมไปด้วยคือตายก่อนกำหนดนะครับ ฉะนั้นคนที่ตายก่อนกำหนดนะฮะ เป็นอะไรที่น่าสงสารมากๆนะครับดวงชะตาคนเราเนี่ยเพียงคนคนเดียวนะบอกเลยว่าทำให้หลายๆชีวิตเนี่ย ต้องตายก่อนกำหนดผมคนหนึ่งไม่เอานะครับ แล้วอย่างเป็นเคล็ดลับนะครับเพื่อนๆผมจะบอกว่าที่วัดไผ่โรงวัวเนี่ยนะฮะวัดไผ่โรงวัวเนี่ยข้างในนอกจากมีรูปเปรตมีรูปนรกสวรรค์อะไรแล้วเนี่ย มันมีรูปของวิมานพญายมนะฮะพญายมหรือพญามัจจุราชเจ้าแห่งความตายเนี่ย ถ้าหากเพื่อนๆจะไปทำธุระอะไรก็ตามที่มีความสำคัญสุ่มเสี่ยงนะ เพื่อนๆเตรียมดอกกุหลาบแดงไว้ด้วยนะฮะไปกราบไหว้อธิษฐานจิตกับองค์พญายม บอกว่า ขอให้การเดินทางของลูกเนี่ย แคล้วคลาด แล้วลูกจะเอา ดอกกุหลาบแดงมา กราบแสดงความเคารพ องค์ปู่พญายม ฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานท่านอีกเช่นเคยนะครับท่านเชื่อไหมครับว่าหลายคนนะครับที่คิดว่าไม่รอดไม่รอดน่ะ ได้กลับมาเพราะองค์ปู่พญายมไม่เอาชีวิตเอาละครับเพื่อนๆคลิปนี้เรามาดูในเรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะธาตุกายสิทธิ์นะธาตุกายสิทธิ์ สิ่งแรกเลยตอนนี้ เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าอาจารย์ต่อเนี่ย ท่านทำนิมิตหมายใหม่แห่งวงการวัตถุมงคลนะฮะ ท่านเอาพระพิฆเนศแล้วก็เอ่อองค์พญานาคราชเนี่ยมาไว้รวมกันในองค์เดียวกันนะครับ แน่นอนนะครับพระพิฆเนศเนี่ยใครๆก็รู้นะฮะเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับทำอะไรก็ตามติดขัดเนี่ยบูชาองค์พระพ่อพิฆเนศเนี่ยประสบความสำเร็จแน่นอน ส่วนองค์เสด็จปู่พญานาคพญานาคาเนี่ย ท่านเป็นเจ้าแห่งทรัพย์นะฮะเป็นเจ้าแห่งทรัพย์ทรัพย์สมบัตินะมากมายมหาศาลนะฮะพอๆกับออองค์เสด็จปู่พญาราหูโพธิสัตว์นะเท่าๆกันเลยนะฮะองค์ปู่พญาราหูได้อยู่เบื้องบนนะครับส่วนองค์เสด็จ เสด็จปู่พญานาคเนี่ยท่านอยู่เบื้องล่างนะฮะ ว่ากันว่าสมบัติของท่านนี้มากมายมหาศาล วัตถุมงคลนะครับรายการนี้ก็คือองค์พระพิฆเนศแล้วก็ องค์พญานาคราชนะฮะ องค์ปู่พญานาคานั่นเองนะครับเป็นสองสิ่งที่อยากให้บูชาแล้วท่านอาจารย์ต่อเนี่ยเอามาไว้รวมกันด้วยนะครับเท่ากับว่ายกกำลังสองนะฮะถ้าอาจารย์ต่อเอาไปปลุกเสกที่ประเทศฮ่องกงด้วยนะครับรายการนี้ ราคา พันนิดๆนะฮะพันนิดๆผมเอื้อมถึงเพื่อนๆก็ต้องเอื้อมถึงนะฮะ รายการต่อมาครับที่จะแนะนำคือจิ้งจกเก้าหาง เมื่อพูดถึงจิ้งจกเนี่ยท่านจะเชื่อไหมว่าเป็นสัตว์ที่มีเซนส์พิเศษนะ คนโบราณนะฮะเขาเตือนนักเตือนหนา ออกจากบ้านเนี่ยจิ้งจกร้องจุจุจุเนี่ย เบรกได้เบรกเลยนะฮะ จิ้งจกเขามีญาณพิเศษรู้ ว่าคนที่ที่เขามาอาศัยอยู่เนี่ยในบ้านเรือนเนี่ย จะเกิดความหายนะครับ เขาจะเตือนว่าอย่าออกนะฮะอย่าออก เชื่อจิ้งจกเนี่ยผมถือว่าบางคนบอกไร้สาระก็ลองดู นะก็อยากอยากจะเสี่ยงดูก็เอาไม่ว่าอะไรแต่ในเมื่อสัตว์ที่มีเซนส์พิเศษเตือนถึงขนาดนี้นะครับ หลายคนนะครับ บูชาหรือว่าในบ้านเนี่ย มีจิ้งจกนะฮะจิ้งจกเป็นๆนะฮะสองหางเนี่ย เสี่ยงโชคนี่ไม่พลาดเลย เขาเป็นสัตว์นำโชคฮะจิ้งจกเนี่ยนะครับแล้วเป็นสัตว์ที่ปรับสีเข้ากับสภาพแวดล้อมนะ เขาอยู่ที่ไหนเขาอยู่สีนั้นได้นะฮะฉะนั้นใครก็ตามนะถ้าเกิดว่าเอานิสัยจิ้งจกไปใช้เนี่ยนะครับจะดีคืออะไรครับ ปรับตัวให้กับสภาพแวดล้อม คนเราก็ตามนะถ้าปรับสภาพแวดล้อมให้เข้ากับตัวเองได้เนี่ยหรือตัวเองกับสภาพแวดล้อมได้เนี่ย ผมถือว่าชีวิต ไปโลดเลยนะฮะถ้าไม่ปรับเนี่ยจะเหมือนไดโนเสาร์นะฮะ ในที่สุดก็สูญพันธุ์นะครับ วัตถุมงคลที่ท่านอาจารย์ต่อแนะนำนะฮะ คือจิ้งจกเก้าหางนะฮะ เลขเก้านี่เป็นเลขมงคลอยู่แล้วใช่ไหมครับจิ้งจกก็มีความเป็นมงคลในตัวเองมีเซนส์พิเศษในตัวเอง ฉะนั้น เลขเก้าเนี่ยเป็นเลขแห่งความเป็นมงคลเข้าไปนะครับสวยงามเป็นจิ้งจกสวยงามนะฮะเรียกว่าอาจารย์ต่อนี่คิดขึ้นมานี้สุดยอดนะครับบูชากันได้นะฮะ ในราคาเบาๆนะครับบอกว่าราคาเบาๆอีกเช่นเคย อีกรายการหนึ่งครับเป็นช้องหมูป่า คลิปที่แล้วก็ทำให้ทราบว่าของช้องหมูป่าเนี่ยเป็นของทนสิทธิ์นะฮะทนสิทธิ์ถ้าหมูป่าตัวใดมีช้องหมูป่าติดตัวนะฮะนายพรานยิงไม่ได้เลยยิงแล้วปืนไม่ออกนะฮะ จะได้ช้องหมูป่าก็จะเมื่อมันกินน้ำนะมันจะคายช้องออกมาเมื่อนั้นนายพรานยิงเนี่ยเรียบร้อยแล้วนายพรานก็ไปเอาช้องหมูป่ามา เอามาให้ ติดตัวนะฮะติดตัว หลายคนถามบอกว่าช้องหมูป่าเห็นขายโฆษณาออนไลน์กันราคาแค่หลักร้อย ลองคิดดูนิดนึงครับของจะยากขนาดนี้ มันเป็นไปได้นะฮะหลักร้อยอ่ะนะครับ ช้องอะไรก็ไม่รู้นะฮะ วัตถุมงคลอะไรก็ตามเพื่อนๆอย่าประเภทที่เรียกดูราคาสิครับว่าเฮ้ยที่นี่เขาขายออนไลน์เขาขายแค่สองสามร้อยบาทอ่ะ มัน มันเป็นไปไม่ได้ครับบางอย่างเนี่ยเขาเขาหายากสุดๆน่ะมันจะเป็นไปได้ยังไงฮะเอออย่างข้าวสารหินเนี่ยนะฮะ ร้อยบาทเนี่ย ไม่มีทางนะฮะข้าวสารหินไม่มีทางร้อยบาทนะครับ อีกอันหนึ่งครับผมถือว่าคนที่มีอาชีพค้าขายเนี่ยควรจะมีเป็นอย่างยิ่งเลยจะค้าขายอะไรก็ตามต้องมีสิ่งนี้ครับนั่นก็คือคดขนุนเอ่อคดขนุนทองแดงตายพลายนะฮะ แค่ตัวขนุนเองก็ชื่อเป็นมงคลอยู่แล้วว่าหนุนนำนะฮะแต่นี่เป็นคดขนุนนะครับเป็นคดขนุนผมก็ถือว่า เป็นธาตุกายสิทธิ์อย่างหนึ่งที่อาจารย์ต่อภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยว่า อาจารย์ต่อมีไว้จำนวนหนึ่งซึ่งก็ถือว่าไม่มากไม่มายนะฮะแต่ก็ไม่น้อยจนเกินไป สามารถแบ่งให้ลูกศิษย์ลูกหามาบูชากันได้นะครับในราคาที่ชาวบ้านเอื้อมถึงนะฮะ ราคาแค่ เม็ดละสี่ร้อยบาทนะฮะถูกมากๆเลยบางคนบอกซื้อออนไลน์ร้อยร้อยเดียวก็ไปซื้อที่ครับออนไลน์นะฮะแล้วจะรู้ว่าการเสียเงินฟรีมันเป็นยังไงนะครับอีกอย่างหนึ่งครับ เข้ากับกระแสนะฮะ เป็นตะกรุดขุนแผนสะกดทัพ ขุนแผนเนี่ยใครๆก็รู้นะครับ เป็นนักรบ แล้วก็เป็นนักรักในเวลาเดียวกันนะครับ ในเมื่อท่านอาจารย์ต่อทำเป็นตะกรุดขุนแผนสะกดทัพเนี่ย หนึ่ง สะกดสิ่งที่ไม่ดีสิ่งร้ายๆให้หยุดไม่เข้ามาหาตัวเรา นี่คือคำว่าสะกดนะฮะสะกดคือหยุดเลย ให้นิ่งเลยนะฮะแล้วจากนั้น เราที่จะสามารถป้องกัน ในเมื่อเรารู้ สิ่งที่ไม่ดีเนี่ย หยุดทำอะไรเราไม่ได้ เรามีทางออกครับในการที่จะ แก้เส้นทางแก้ชีวิตไปในทางที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นวัตถุมงคลประเภทกันนะฮะกันใช้คำว่ากันเลยเป็นเกราะที่เป็นอย่างดีก็คือขุนแผนสะกดทัพครับเพื่อนๆนะฮะเป็นราคาที่ชาวบ้านเอื้อมถึงนะฮะไม่แพงนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่อาจารย์ต่อท่านจะเอาไปปลุกเสกที่ฮ่องกงอีกเช่นกัน อีกอย่างหนึ่งครับเป็นตะกรุดนางพิมพ์นะฮะ นางพิมพ์ก็คือนางพิมพ์พิลาไลยในเมื่อมีขุนแผนนะแน่นอนเลยอาจารย์ ก็ออกตะกรุดนางพิมพ์ขึ้นมา แน่นอนครับเล่นในเรื่องความรักนะฮะความรัก เมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์ ผู้หญิงคนไหนก็ตามมาต้องการให้ตัวเองมีเสน่ห์นะครับ ที่เรียกว่าในราคาที่ ถูกๆนะฮะไม่แพงจนเกินไปแล้วก็ไม่ถูกจนเหลือเชื่อนะฮะนั่นก็คือตะกรุดนางพิมพ์นะครับตะกรุดนางพิมพ์นี่มีคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือว่าคนที่มีอาชีพเป็นเซลล์นะควรจะบูชา เพราะอะไรครับเซลล์ขายของเนี่ยโดยเฉพาะประกันชีวิตเนี่ยขายยากนะ คุณเดินไปขายประกันชีวิตเนี่ยดีไม่ดีเขา ว่าคุณนะเหมือนไปแช่งเขาอะ ที่จริงแล้วไม่ใช่ประกันชีวิตเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าอะไรเวลาเราเจ็บป่วยเนี่ยเราไม่สามารถที่จะหยิบยืมเงิน คุณพูดเรื่องเงินกับใครตอนนี้ เขาแทบจะกดสายคุณทิ้งเลย ฉะนั้นตนเนี่ยเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับแต่ก็แปลกอยู่อย่างนะทำประกันนี้ไม่เจ็บไม่ป่วยแต่เมื่อไหร่ก็ตามประกันหมดอายุแล้วไม่ต่อนะฮะเดี๋ยวเหอะโรคภัยไข้เจ็บถามหานะครับ เหมือนกับว่าบริษัทประกันชีวิตเนี่ยเขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้ลูกค้าของเขาเนี่ยไม่เจ็บป่วยนะครับฝากไว้นะครับคนที่มีอาชีพค้าขายเกี่ยวกับงานประชาสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยนะครับตะกรุดนางพิมพ์เนี่ยควรจะบูชาอย่างยิ่งเอาวัตถุมงคลเป็นตัวช่วยดีกว่านะเอาวัตถุมงคลพวกนี้เป็นตัวช่วย ไปดลจิตดลใจลูกค้าให้เข้ามาอุดหนุนเราดีกว่านะครับและถ้าหากว่าเป็นไปได้นะฮะ เวท เวทนาคนที่เขาไม่มีกินสักนิดหนึ่งนะครับ มื้อหนึ่งไม่กี่บาทนะกับข้าวนะ แบงค์ห้าสิบก็ให้เขาไป เรายังทำบุญให้กับวัดได้เป็น ยี่สิบสามสิบล้านนะฮะ วัดป่าเลยนะทำบุญไปร้อยห้าสิบล้านนะ นะฮะทำบุญแบบโอ้โหภาคภูมิใจ แล้วมันเป็นไงเอาเงินไปเลี้ยงหญิง แต่ชีวิตคนอีกจำนวนมากมายมหาศาล กินข้าวเปล่ากินข้าวคลุกน้ำปลา มันมีอยู่จริงนะฮะ ฝากรัฐบาลชุดใหม่เลยดูแลสังคมพวกนี้ด้วยนะครับดูแลสังคมพวกนี้ด้วย ในเมื่อเขาเลือกคุณมาอย่างถล่มทลายแล้วนะครับต้องทำให้ได้นะครับโอเคนะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนนะฮะเราฝากไว้นิดนึงนะครับ วัตถุมงคลอะไรก็ตามนะต้องมีวิธีปลุกเสก ถ้าไม่ปลุกเสกมันก็คือ อะไรสักชิ้นหนึ่งที่ไม่มีค่าเลย และเพื่อนบูชามานะ ผมจะได้เงินเพื่อนๆจริงๆครับนะฮะเพราะอะไรเพราะเพื่อนๆหนังสือแม่นาคอยู่ได้ก็เพราะเพื่อนๆมีบุญคุณกับผมช่อง YouTube ผมมีคนดูผมก็ผมก็ผมก็ดีใจนะฮะเออรู้สึกว่าเออเรานั่งทำ YouTube ก็มีเพื่อนๆมาดูนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณนะฮะก็พยายามจะทำให้ บางอย่างเนี่ยให้ให้ให้ถือว่าสนุกสนุกนะฮะสนุกสนุกอะไร ตรงนี้เองครับเพื่อนๆยังไงก็ขอบคุณนะฮะที่ติดตามเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ